สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ เช้าวันฝนตก ก็จะพามาดูผักค่ะ น้องได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ ลงกล่องปลูกได้สองสัปดาห์แล้วค่ะ ฟินฟินเล่ค่ะ รอบนี้ปลูกฟินเล่อย่างเดียวเลย และบังเอิญว่าเพาะ green oak red oak แต่ว่าไม่ไม่ไม่เกิด ก็เลยจะมีแค่ฟินเล่ รอบนี้มีแค่สิบเอ็ดกล่องเป็นฟินเล่ทั้งหมดนะคะ หลังฝนตก ช่วงนี้เจอฝนแทบจะทุกวันเลยค่ะ แดดร้อยฝนสองร้อย สงสารน้องค่ะ กลัวน้องจะยืด รอแดด ผักที่รอแดดค่ะ สวยอยู่นะ ดูต้นนี้สิคะ เดี๋ยวจะเอารากให้ดู แข็งแรงไหม โอ้โห รากสวยนะคะ รากสวยเหมือนเดิมค่ะ น้องอีกกล่องหนึ่งนะคะ